เก้าแล้วมันเนาะโอ้ยเอาไปโพสนี่ <laughs> มันเป็นนางมันเป็นนางตะเคียนดิ
ว่าแม่นนะแต่คิดแต่ผมซื้อคือกัน มักคือกันนะข้อข้อข้อเลขคือกันนะครับ
แม่นบอ มักแปดมักเก้าแหละค่ะซื้อ
มักแปดมักเก้า
แม่น
ส่วนตัวเลยแม่นบ่มัก
แม่น
คิดว่าหลักใดมากงวดนี้
หลักใดก็ รอเบิ่งกันเด้อเขาอั้นเลขใดก็
เอาแต่ว่าฮู้ว่าแต่ว่ามักแปดก็เก้า
แม่นแล้วตัวใดที่เขาอั้นก็ว่ากัน พอเขาอั้นนี่ก็ซื้อมันตัวอั้นเนาะมันจะได้ถือเนาะ
อ๋อ อ๋อสิซื้อตัวอันมันสิถือ อ๋อครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวถือรางวัลใหญ่เดี๋ยวสิแวะมาอุดหนุนบ่แม่นรางวัลบ่ใหญ่ก็สิแวะมาอุดหนุนคือเก่านั่นล่ะ
เอาบอกจะควมแน่ว่าจะเจ้าของมักตัวไหน
ผมนะครับ ผมงวดนี้นะครับผมก็ อืมผมก็เจ็ดห้าแหละครับเจ็ดห้าห้าสองแหละครับ
ชอบหรือว่าหรือว่าชอบโดยกระแส
ชอบตัวส่วนตัวผมเลยครับ
ส่วนโต
ครับ ส่วนตัว ส่วนตัวนะครับแล้วนี้ก็ก็ ต้องเรียกว่าเจ๊เนาะหรือเรียกคุณพี่ดีกว่า ชอบแปดกับเก้า อ่ะท่านผู้ชมชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ อาจารย์
ผมอ่ะ
ครับ
ผมไม่ได้เอาเลขใครได้ผมผมเอาเลขของผมเอง
ไหนดอกไม้จิ้มฟันไม่มีอ่ะ
เอา เอาได้เลขตัวเองเลยใช่ไหมครับ
โอ
เอาแต่เลขตัวเอง
้
อืมตอนนี้กำลังนั่งตรวจอยู่ ของงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกา
ไม่ถูกหรอก
ก็ถูกก็ถูกยังไม่ถูก
คุณตาคุณตางวดนี้ชอบตัวไหนพอจะบอกผมด้วยไหม คุณตาชอบตัวไหนครับงวดนี้
เรียกหลวงพ่อให้สามเจ็ด
สามเจ็ด สงสัยผมต้องไปลุ้นด้วยแล้วเนี่ยสามเจ็ด
ตัวเดียวโดดๆเลยสามเจ็ดไม่เคยออกเลย
หลวงพ่อเจ๊ก
หลายปีแล้วมันเรียกไม่งามเลย
แล้ว
เออ
หลวงแต่แต่หลวงพ่อให้สามเจ็ด มันก็ไม่แน่นะเผื่อมันออกงวดนี้
เออ
เตือนออก
เราก็ว่า เราไม่รู้จะซื้ออะไรคงไม่นั่นหรอก
อ๋อ
สามเจ็ดไม่ไม่ไม่เคยออกเลย
อ๋อหลวงตาให้มาสามเจ็ดใช่ไหมครับ อ๋องวดนี้งวดนี้หลวงตาให้คุณตาสามเจ็ด อันนี้ผมมา
แต่ใกล้เคียงนะเลยหลวงตาหลวงพ่อ
ตรงบ่ล่ะ ตรงไหม
สามเจ็ด
ไม่ถูกตัวนึงก็ถูกตัวเฉียดเฉียด
สวยสวยอยู่สามเจ็ด
มันต้องเข้าตัวนึงอะสามกับเจ็ด
อืมสามกับเจ็ดใช่ไหมครับต้องเข้าต้องเข้าตัวหนึ่งตัวใดเนาะ
อืม แล้วออกมันเลยแล้วก็มาออกใกล้ๆเนี่ย
เดี๋ยวจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวก่อนเท่าไหร่ครับ
หกสิบ
อืมเดี๋ยวจะลืมค่าก๋วยเตี๋ยวพ่อค้าจะขาดทุน ทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะครับผมมาผมต้องแวะอุดหนุน
บ่ขาดทุนแล้ว
อืม ผมนี่ ตัวไหนครับงวดนี้
อืม
ชอบส่วนตัว
ส่วนตัวผมเลยชอบสองห้างวดเนี่ย
งวดนี้ ไม่เล่นของคนอื่นเลย
บ่
โอ้เดี๋ยวผมสองห้านี่ผมผมตามมานานแล้วนะครับเลขห้าสองสองห้านี่
ผมเล่น ผมชอบคนเดียวเลยสองห้างวดเนี่ย
ครับ
ครับ
อ่า
ใช่ แล้ว
อืม ตาชอบ
รอบสองเราไปเลยดีกว่า
บอกหลวงพ่อบอกให้มาเจ็ดสามสามเจ็ดอีกท่านบอกสองห้าตรงกับทะเบียนรถผมเลยห้าสองนี่ผมตามมานานแล้ว
สองห้าไหน
สองห้าห้าสอง
สองห้าเลข
ห้าสอง รถปิกอัพอ่ะ
รถเก๋งครับรถที่บ้าน
บ้านนี่
ครับ
บ่แม่นคันนี้
รถเก๋งขับอยู่อ่ะ
ครับ คุณยายยายยายปกติยาย
อะไรมัน
ลุ้นลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลไหมปกติ
รุ่นซื้อได้มันก็บ่ถูกเนี่ย
<laughs> บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งอยู่ใกล้ๆนี่ละรุ่นพ่อ เป็นกระใสบอกเขาว่า โอ
สองห้าที่ก็บอกบ่อยเนี่ย้ มันจะเป็นสามตัว
แปด มันมัน
มันจะเป็นสามตัวท้าย
มักมักตัวใดยายยายมักตัว
สองห้าแปด
สองห้าตัวไหน
ใดงวดนี้
ไม่ใช่เลย
ส่วนตัวไหมยาย
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีเลย อ๋อคุณยายบอกว่าก็ลุ้นอยู่นะครับลุ้นอยู่ โอเคนะครับก็วันนี้ก็